ครที่ท้องผูกถ่ายยากแล้วแก้ปัญหาด้วยการทานยาระบาย ต้องระวังผลข้างเคียงให้ดีนะครับ วันนี้จะมายกตัวอย่างการทำงานของยาระบาย สอง แบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งครับแบบเพิ่มความชุ่มชื้นในลำไส้ เช่นพวก พี อี จี แลคทูโลส หรือแมกนีเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ พวกนี้จะออกฤทธิ์รุนแรงต่อลำไส้ โดยมีการดึงดูดน้ำจากลำไส้เข้ามาเก็บกักไว้ที่อึของเราทำให้อึของเรานุ่มนิ่มไม่แห้งแข็งขับถ่ายออกมาได้ แต่ด้วยวิธีการทำงานของมันแบบนี้ ก็จะสร้างการระคายเคืองต่อผนังลำไส้ แล้วก็ทำให้ลำไส้เสียสมดุลเกลือแร่ได้ด้วยครับ ยาระบายแบบที่สอง คือพวกที่กระตุ้นลำไส้ให้บีบตัว เช่นพวกยามะขามแขกหรือว่าสมุนไพรต่างๆ จำพวกนี้ก็ออกฤทธิ์รุนแรงต่อลำไส้เหมือนกันนะครับ จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับอึของเรา แล้วก็บังคับให้ลำไส้เนี่ยบีบตัวเพื่อรีดอึของเราออกไปด้วย คนที่กินสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะมีการมวนท้องปวดบิดถ่ายเหลวได้นะครับ เป็นการสร้างความระคายเคืองให้กับผนังลำไส้ได้เหมือนกัน มีหลายเคสนะครับที่ทานยาระบายติดต่อกันเป็นเวลานาน พอไปส่องกล้องที่โรงพยาบาลเขาพบว่าผนังลำไส้ที่ควรจะเป็นสีชมพู มันกลับเป็นสีดำนะครับ ซึ่งนั่นก็คือผลจากการที่ผนังลำไส้ระคายเคืองมาเป็นเวลานานนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากแก้ท้องผูกแบบยั่งยืนให้ลำไส้เนี่ยได้ทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ ต้องเติมจุลินทรีย์โปรไบโอติกเข้าไปนะครับ เพราะว่าการที่ลำไส้เสียสมดุลการขับถ่าย ก็มาจากการที่เราขาดจุลินทรีย์ตัวดีนั่นเอง ลองทานโปรไบโอต้าแค่วันละซองจบปัญหาท้องผูกได้ครับ